Parents Playground สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตั๋วตั๋วไกนะคะ ขอให้ปีใหม่จีนปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยค่ะนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกครอบครัวนะคะ มีความสุขทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกบ้านเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือเก้าวิธีสื่อสารกับลูกกระชับความสัมพันธ์ด้วยคำพูดและการกระทำนั่นเองค่ะ แล้วก็โบได้แหล่งข้อมูลนี้นะคะ มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิเซฟ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ก็คุ้นชื่อ ยูนิเซฟ กันดีทุกคนเนาะ โบคิดว่านะคะ ก็เป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุนนะคะ เด็กเล็กนะคะ ที่ขาดแคลนนะคะ แล้วก็ให้เขาได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ ที่เด็กคนหนึ่งควรที่จะได้รับนั่นเองค่ะ ช่วงปีใหม่จีนปีนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ บ้านไหนรู้สึกว่าอยากจะนอกจากสุขกายแล้วก็สุขใจด้วยนะ แล้วก็ได้แบ่งปันด้วยนะคะ ก็อาจจะติดต่อกับองค์กรยูนิเซฟได้นะคะ เพราะว่าโบเชื่อว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เรามอบให้กับองค์กรยูนิเซฟเนี่ยน่าจะสามารถที่จะเอ่อช่วยเด็กๆได้หลายคนในโลกนี้เลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเก้าวิธีสื่อสารกับลูกกระชับความสัมพันธ์ด้วยคำพูดและการและการกระทำ มีอะไรบ้างนะคะ เอิ่มเขาบอกว่าทุกปฏิสัมพันธ์ที่คุณมีกับลูกถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร มันไม่ได้เป็นเพียงคำพูดที่คุณพูด น้ำเสียงของคุณ แววตาของคุณ การกอดและหอมที่คุณให้ ล้วนถ่ายทอดข้อความถึงลูกของคุณ วิธีที่คุณสื่อสารกับลูกไม่เพียงแต่สอนพวกเขาถึงวิธีการสื่อสารกับผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังกำหนดพัฒนาการทางอารมณ์ของพวกเขา และวิธีที่พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ในภายหลังด้วยนะคะ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะ ในนี้ก็เลยบอกว่า เอ่อการสื่อสารเนี่ยมันก็มีอยู่สองรูปแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือแบบวัจนภาษาและแบบที่สองก็คืออวัจนภาษานั่นเองนะคะ เราไปดูแบบแรกกันก่อนดีกว่านะคะ การสื่อสารด้วยวัจนภาษาค่ะ เป็นการสื่อสารที่เอ่อสื่อสารด้วยคำพูด แล้วก็รวมถึงเรื่องของระดับเสียงและน้ำเสียง คำพูดที่คุณพูด ภาษาที่คุณใช้กับลูกก็ต้องเป็นภาษาที่ลูกสามารถเข้าใจได้ดีนะคะ ต่อมาค่ะ การสื่อสารแบบอวัจนภาษา ก็เป็นการสื่อสารทั้งโดยตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจผ่านภาษากาย ดังต่อไปนี้ค่ะ ได้แก่การแสดงออกทางสีหน้า การสบตา พื้นที่ส่วนตัว ท่าทาง สัมผัสทางกาย อย่างการกอดเป็นต้นนะคะ อ่า ในที่นี้เนี่ยพอพูดถึงวจนภาษาแล้วก็อวจนภาษานะคะ บางคนก็อาจจะยังเอ๊ะงงๆอยู่นะคะ คือก็เข้าใจแหละ แต่มันไม่ได้มีขยายความเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะยังมีความงงๆอยู่บ้าง แต่ว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ เราลองไปดูเอ่อเคล็ดลับ เก้า ข้อต่อไปนี้นะคะ เพื่อฝึกทักษะการสื่อสารทั้งทางวจนภาษาและอวจนภาษานะคะ มันก็จะขยายความในส่วนที่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ เราไปดูเคล็ดลับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการฟังเชิงรุกค่ะ การฟังเชิงรุกเนี่ย ทุกวันนี้ก็เริ่มได้ยินคำนี้มากขึ้นนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า active listening นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าการฟังเชิงรุกก็ช่วยให้เด็กรู้สึกถูกได้ยินและได้รับความเข้าใจ การใช้ท่าทางต่างๆ เช่น การยิ้มเพื่อให้กำลังใจ การพยักหน้า เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณมีส่วนร่วมกับสิ่งที่ลูกพูดและใส่ใจจริงๆ การย่อตัวลงลงมาเพื่อที่จะอยู่ในระดับสายตาเดียวกันกับลูกของคุณ ในขณะที่พวกเขาพูดกับคุณ สามารถช่วยให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและเชื่อมโยงกับคุณมากขึ้น แสดงออกว่าคุณตั้งใจฟังในสิ่งที่พวกเขาพูดโดยถามคำถามเช่น อะไร ทำไม และยังไง วิธีนี้ยังช่วยให้ลูกของคุณพัฒนาทักษะการสื่อสารของตนเองด้วยการสอนวิธีเล่าเรื่อง และรายละเอียดที่ควรรวมไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับการฟังเชิงรุกนั่นเอง ทีนี้ถามว่าการฟังเชิงรุกหรือว่า active listening ที่ทุกวันนี้เป็นที่นิยมอะค่ะนะคะ แล้วก็พูดถึงอยู่อย่างมากเลย คุณพ่อคุณแม่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราต้องตั้งใจฟังจริงๆนะ เรารุก <laughs> ด้วยการฟังค่ะ ไม่ใช่การพูดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ที่บางคนอาจจะเคยทำเนาะก็ไม่เป็นไรเลย แต่ต่อไปนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเป็นการฟังเชิงรุกเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกเรารู้สึกดีด้วยนะ รู้สึกว่าเขาถูกใส่ใจได้รับความเข้าใจ รู้สึกว่าเขาถูกได้ยินนะคะ โบคิดว่าส่วนนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะ มันสำคัญตรงที่เมื่อเขารู้สึกว่าถูก เอ่อได้ยินแล้วก็ได้รับความเข้าใจจากคุณพ่อคุณแม่ ภายหลังถ้าเขามีปัญหาอะไรแล้วเขารู้สึกคิดไม่ตกอะค่ะ เขาก็ยังรู้สึกได้ว่ายังมีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยรับฟังเขานะคะ ก็จะอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เมื่อเขาเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆในอนาคตเนาะ ดังนั้นแล้วการฟังเชิงรุกอะค่ะ มันจะต้องเป็นการฟังที่คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งฟังแค่คำแรก ฟังให้จบก่อนนะคะ โดยที่เก็บไว้ก่อน อะไรที่คุณพ่อคุณแม่คิดอย่างเช่นทำไมลูกไม่ทำอย่างนั้นล่ะ ทำไมลูกไม่ทำอย่างนี้ล่ะ ลูกทำอย่างนี้สิ ลูกไปบอกอย่างนั้นสิ ลูกพูดอย่างนี้ ลูกแสดงออกอย่างนี้สิ ลองเปลี่ยนนะคะว่า อืม ฟังให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาฟังเนี่ยก็พยายามอยู่ในระดับสายตาเดียวกับเขา ซึ่งการย่อตัวลงมาอยู่ในระดับสายตาเดียวกันเนี่ย ใน อี พี ที่ผ่านๆมาในหลาย อี พี เลยก็มีพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะ ยิ่งเวลาเราคุยเรื่องสำคัญต่อกันด้วยแล้ว แล้วก็นอกจากนี้เขาบอกว่าการแสดงออกว่าตั้งใจฟังเนี่ยโดยการถามคำถามเนี่ย เช่นอะไรทำไมและยังไงยังช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารของเด็กๆด้วย ในที่นี้ก็คือฟังเขาพูดให้จบก่อน แล้วคุณพ่อคุณแม่ลองถามเพิ่มเติมก็ได้ค่ะว่า อืม เอ่อ เพราะอะไรลูกถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ อืม ทำ ทำไมถึง เอ่อ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นลูกคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมให้เข้าใจเขามากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยคือการถามคำถามเหล่านี้เราถามเพื่อที่เราจะทำความเข้าใจเขามากขึ้น แต่ไม่ได้เป็นการถามเพื่อที่ว่าทำไมลูกไม่ทำแบบนี้อ่ะ ทำไมลูกถึงปล่อยให้เขาทำลูก ทำไมลูกถึงไม่บอกคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆโบว่าทำไมลูกถึงไม่บอกคุณครูก็ถามได้นะคะ เพียงแต่ว่า ทำไมลูกถึงไม่บอกคุณครู ทำไมลูกถึงไม่บอกคุณครูล่ะลูก แล้วเพราะอะไรลูกถึงได้คิดอย่างนั้น เพราะอะไรลูกถึงได้ทำอย่างนั้นลงไป อย่างนี้นะคะ ก็ต้องเป็นการถามเพื่ออยากจะเข้าใจเขาให้มากยิ่งขึ้นด้วย อยากจะฟังเขาให้มากยิ่งขึ้นแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปฟังเคล็ดลับข้อที่สองกันนะคะ ก็คือการฟังแบบสะท้อนความนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าวิธีที่ดีในการแสดงให้ลูกเห็นว่าคุณใส่ใจและแคร์กับสิ่งที่พวกเขาพูดคือ การที่คุณทำตัวเหมือนกระจก ทวนสิ่งที่พวกเขาพูดกับคุณโดยใช้คำที่ต่างออกไป ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกของคุณพูดว่า หนูจะไม่เล่นกับมาโก้อีกต่อไปแล้ว คุณสามารถตอบกลับไปว่า ลูกจะไม่เล่นกับเพื่อนของลูกหรอ วิธีนี้จะทำให้ลูกของคุณมีที่ว่างในการแสดงอารมณ์ โดยไม่รู้สึกว่าถูกตัดสินคุณอาจจะรู้สึกประหลาดใจว่าลูกของคุณมีสิ่งที่จะพูดมากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยนะคะเนาะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ เป็นการที่พอฟังแล้วใช่ไหมคะ บางครั้งละเราก็จะต้องทวน เอ่อ เขาเรียกว่าเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อที่จะให้เข้าใจว่า อืม แม่เข้าใจอย่างนี้ ถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็เป็นการทวนเพื่อให้เขาได้ยินสิ่งที่ เอ่อ ตัวเองได้พูดออกมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีช่องในการที่เขาจะ เอ่อ คิดแล้วก็ฟังนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นด้วยกับสิ่งที่เขาได้ยินนะคะ มันทำให้เด็กๆได้แสดงอารมณ์ออกมาโดยที่เขาไม่รู้สึกว่าถูกตัดสินนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วอะค่ะ คุณแม่สามารถที่จะยึดเอาประโยคตัวอย่างที่ให้ไว้เมื่อกี้เลยก็ได้นะคะ เนาะ แต่ว่าเป็นการที่เขาบอกเราว่าใช้คำพูดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเราก็จัดเรียงคำพูดให้มันเขาเรียกว่า เอ่อ เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหนูจะไม่เล่นกับมาโก้อีกต่อไปแล้ว นะคะ พอคำนี้ออกมาปุ๊บ อ่ะ คุณแม่รวมเป็นความหมายว่าว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องคิดว่าโอ้ยต้องไปแต่งประโยคแบบใหม่เหรอ ต้องมีทักษะภาษาไทยเพิ่มขึ้นขนาดไหนเนี่ย หรือภาษาอะไรก็แล้วแต่เพิ่มขึ้นขนาดไหนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นทักษะที่คุณพ่อคุณแม่เขาเรียกว่า เอ่อ รวมความ เอ๊ะ หรือว่าควรจะใช้คำว่าอะไรดีนะคะ เป็นทักษะที่เหมือนสรุปความใช่แล้วค่ะ สรุปความนั่นเองนะคะ เป็นทักษะการสรุปความนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะมา สรุปแล้วก็ทวนความให้ลูกคุณได้ยินสิ่งที่ลูกคุณได้พูดออกมานั่นเองนะคะ เพื่อให้เขาได้มีช่องว่างในการคิดแล้วก็ไตร่ตรองมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะมีช่องว่างในการที่ทำให้เขาได้แสดงอารมณ์ความรู้สึกที่ มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มากยิ่งขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเดือดขึ้นแล้วก็เดือดมากยิ่งขึ้นไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นการ express ตัวเขาออกมา express ความรู้สึกออกมาได้ขยายความมากยิ่งขึ้นว่าที่แม่เข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหม หรือว่าเอ่อจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหน หรือว่าถ้ามันถูกต้องอยู่แล้ว เขาก็จะสามารถที่จะไป เอ่ออธิบายได้ลึกมากยิ่งขึ้น ซึ่งพอเขารู้อารมณ์ของเขาที่ลึกมากยิ่งขึ้น เอ่อระบุอารมณ์ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็ช่วยเขาในเรื่องของการที่จะควบคุมจัดการอารมณ์ของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะคะ เรามาดูเคล็ดลับที่สามกันนะคะ เคล็ดลับที่สามก็คือการพูดอย่างชัดเจนค่ะ ใช้ภาษาที่ลูกของคุณสามารถเข้าใจได้และเหมาะสมกับวัยของพวกเขา การสื่อสารควรมีความชัดเจน เจาะจง และไม่ใช้คำพูดที่หยาบคาย การใช้ภาษาที่สุภาพน่าฟังจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกของคุณ จำไว้ว่าบทสนทนาควรทำให้ลูกของคุณรู้สึกได้รับความเคารพและเป็นที่รักนั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่สี่นะคะ การหลีกเลี่ยงการติดสินบน การให้รางวัลเช่นลูกอมขนมสำหรับพฤติกรรมพื้นฐานอาจดูเหมือนว่าให้รางวัลในระยะสั้น แต่ลูกก็จะไม่ได้อนุญาตให้คุณพัฒนาขอบเขตที่ชัดเจน และนี่อาจนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจระหว่างคุณกับลูกได้ ที่เขาบอกว่าแต่ลูกก็ไม่ได้อนุญาตให้คุณพัฒนาขอบเขตที่ชัดเจน เพราะว่าคำประโยคก่อนหน้านี้ก็คือว่า การให้ของรางวัลที่มันฉาบฉวยพวกนี้ค่ะ มันสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าสร้างพฤติกรรมพื้นฐานได้แต่อาจดูเหมือนว่าเป็นรางวัลในระยะสั้น แล้วมันแสดงว่าระยะมันก็ไม่ใช่ระยะยาวเนาะ มันก็อยู่แค่ช่วงระยะระยะเวลาหนึ่ง ช่วงที่เรา เอ่อ เขาทำเพื่อแลกกับของรางวัลสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ลูกก็ไม่ได้อนุญาตให้คุณพัฒนาขอบเขตที่ชัดเจน เพราะว่าอะไร คุณอยากจะให้เขาทำอะไร คุณก็ต้องไปหาของรางวัลเหล่านี้มาให้เขาเสมอเขาถึงจะทำให้คุณ ถ้าคุณไม่มีของรางวัลเขาก็ไม่ทำให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตีความที่โบอยากจะขยายความให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจไปพร้อมกันด้วยเนาะ เราก็อาจจะ เอ่อ เป็นสิ่งที่อาจจะนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจระหว่างคุณกับลูกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การให้รางวัลนี้ แต่อย่างไรก็ตามในที่นี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ควรให้รางวัลหรือให้รางวัลไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ อืม ต่อนะคะ เขาบอกว่าพยายามตั้งความคาดหวังที่ชัดเจนและเป็นไปได้ ในสิ่งที่คุณต้องการให้ลูกทำ ชมเชยพฤติกรรมที่ดีเมื่อคุณเห็นสิ่งนั้น และใช้ผลที่ตามมาอย่างใจเย็นเพื่อส่งเสริมการสร้างพฤติกรรมที่ดีขึ้นเมื่อจำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นการเสริมแรงเชิงบวก นะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาก็อาจจะแนะนำให้คุณชมเชยกับ พฤติกรรมนั้นมากกว่านะคะ ที่ลูกเขาทำได้น่ารักแล้วชมเชยเขา ก็จะทำให้เขารู้สึกอยากจะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆมากยิ่งขึ้นด้วย เวลาใครชมเราเราก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ ลูกก็เหมือนกันค่ะนะคะ เพราะนั้นเมื่อเขาทำดีก็ชมเชยเขาด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะในเคล็ดลับข้อที่ห้า อธิบายความรู้สึกนะคะเพื่อช่วยให้ลูกของคุณพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ สิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาคือการระบุเอ่อการระบุอารมณ์ของตนเอง เมื่อลูกของคุณแสดงความรู้สึกด้วยการมาเล่าให้คุณฟัง ให้ฟังสิ่งที่พวกเขาพูดด้วยความเห็นอกเห็นใจและไม่ตัดสินพวกเขา ให้ลองมองชีวิตในมุมมองของลูกคุณ แต่หากลูกน้อยของคุณแสดงความรู้สึกแบบอวัจนภาษา เช่น แสดงความฉุนเฉียวหรือหัวเราะ และสนุกสนานไปกับกิจกรรมที่พวกเขาชอบ ช่วยพวกเขาระบุอารมณ์เหล่านั้นเป็นคำที่มีความหมายว่า ความรู้สึกนั้นเรียกว่าอะไร เช่น มีความสุข เศร้า ผ่อนคลาย เจ็บปวด กลัว หิว ภูมิใจ ง่วง โกรธ ทำอะไรไม่ถูก หงุดหงิด เขินอาย หรือว่าสนุกสนานนะคะ ก็จริงๆมันมีชื่ออารมณ์อื่นๆอีกมากมายเลยเนาะ นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนั่นเองนะคะ ว่าเวลาที่เขาเอ่อรู้สึกอารมณ์ต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าคำคำศัพท์เขายังไม่เยอะมากพอ และอย่างที่เราได้รู้ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการที่เด็กๆสามารถระบุอารมณ์ของเขาได้เนี่ย ว่าเขารู้สึกอารมณ์อะไรอยู่เนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้เขาควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็จบอารมณ์ เอ่อ อารมณ์นั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยลูกระบุอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็อธิบายความรู้สึกของลูกให้ เอ่อ ให้เขาเข้าใจด้วยว่านี่อารมณ์นี้มันชื่ออารมณ์อะไรนะนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เคล็ดลับที่หก การใช้คำว่าสังเกต เมื่อคุณชมเชยการกระทำบางอย่างของลูกคุณ มันช่วยให้ลูกของคุณรู้สึกดีกับตัวเองและทำให้พวกเขารู้ว่าคุณชอบพฤติกรรมแบบไหน แทนที่จะพูดว่าทำได้ดีมาก good job อย่างนี้นะคะ ลองพยายาม เอ่อ ขอโทษค่ะ ลองพยายามระบุให้ชัดเจนด้วยคำว่าสังเกต เช่น แม่สังเกตว่าลูกเก็บของเล่นทั้งหมดหลังเล่นเสร็จลูกเยี่ยมมากๆเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ โบมองว่าอย่างเมื่อกี้เคล็ดลับที่สี่ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการติดสินบนนะคะ เนาะ ที่เขาบอกว่า เอ่ เหมือนกับว่าให้ชมเชยพฤติกรรมที่ดีเมื่อคุณเห็นพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ มันก็นะมันก็เชื่อมต่อกันนะคะกับเคล็ดลับนี้คือเคล็ดลับที่หกที่ว่าใช้คำว่าสังเกตให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่ชมเชยว่าลูกคุณทำสิ่งนั้นได้ดีอ่ะก็ให้ขยายด้วยว่า เออเขาเรียกว่าทำอะไรได้ดีไม่ใช่ชมแต่เก่งมากเยี่ยมมากอย่างนี้นะคะให้ขยายด้วยเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อที่คุณแม่ชมเก่งมากเยี่ยมมากเขาเก่งมากเยี่ยมมากหรือเขาทำดีแล้วในเรื่องไหนเขาก็จะได้ทำสิ่งนั้นมันเป็นที่มาว่าเขาจะได้ทำสิ่งนั้นซ้ำๆอีกนะคะเพราะทำแล้วรู้สึกดีจังเลยคุณแม่ชอบคุณแม่ชมเชยนะคะเนาะเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนนะคะโบเชื่อว่าเขาก็อยากทำให้คุณแม่รักคุณแม่รู้สึกพึงพอใจกับตัวเขาเองนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเคล็ดลับที่เจ็ดนะคะมีความสนุกสนานร่วมกันค่ะเมื่อลูกของคุณเติบโตการเลี้ยงเอ่อการเลี้ยงลูกอาจจะดูเหมือนเป็นงานที่จริงจังมากขึ้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการสนุกสนานร่วมกันและเพลิดเพลินกับการพูดคุยอย่างเบิกบานใจร่วมกันจึงสำคัญกว่าเพราะเป็นวิธีที่ดีในการกระชับความสัมพันธ์ของคุณกับลูกค้นหาวิธีสร้างความสัมพันธ์กับลูกของคุณด้วยการพูดคุยเชิงบวกเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาแคร์ใส่ใจกับความสนใจของพวกเขาและพูดคุยเย้าแหย่กันจำไว้ว่าให้หัวเราะกับลูกแต่อย่าหัวเราะใส่ลูกเด็ดขาดนะคะหัวเราะกับลูกมีความสุขสนุกไปด้วยกันแต่ไม่ใช่หัวเราะแบบหัวเราะใส่เขาน่าจะเข้าใจเนาะโบคิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะเข้าใจว่าในในนี้มันนัยยะมันหมายความว่ายังไงนะคะหัวเราะใส่กันก็อาจจะอารมณ์แบบ เออเมื่อเขาทำพลาดทำผิดไปแต่เราดันไปหัวเราะใส่เขาอะค่ะมันไม่ใช่การเล่นที่สนุกแต่แบบเมื่อเขาพลาดเราหัวเราะใส่อย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะรู้สึกไม่ดีได้นะคะเนาะหรือว่าเออแบบไหนล่ะนี่คือแบบที่นึกออก <laughs> นะคะอ่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่นึกว่าเออแบบไหนกันที่คุยเย้าแหย่แบบไหนที่ทำให้ลูกมีความสุขสนุกนะคะก็แชร์กันมาด้วยได้เลยนะคะหรือว่าการหัวเราะใส่ลูกเนี่ยอันไหนที่ไม่ควรทำเด็ดขาดนะคะในในเขาเรียกว่าสถานการณ์แบบไหนที่ไม่ควรทำนะคะก็แชร์มาให้ได้เพื่อที่จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะโอเคต่อมาเคล็ดลับที่แปดนะคะมุ่งไปที่พฤติกรรมหากคุณอารมณ์เสียอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลูกต้องแน่ใจว่าคำวิจารณ์และความคิดเห็นของคุณมุ่งไปที่พฤติกรรมของลูกไม่ใช่มุ่งไปที่ตัวบุคคลเช่นแทนที่จะพูดว่าแม่ไม่ชอบที่ลูกสกปรกเลอะเทอะลองพูดว่าแม่ไม่ชอบเลยเวลาที่ลูกทิ้งเสื้อผ้าไว้บนพื้นอ่าอันนี้เห็นภาพชัดเนาะนะคะพอจะเก็ตนะว่ามุ่งไปที่ เอ่อพฤติกรรมไม่ได้มุ่งไปที่ตัวบุคคลเป็นยังไงนะคะ และเรามาถึงเคล็ดลับสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่คุ้นชินเลยเนาะพักหลังโบจะแบบโอ้โหเหมือนเลคเชอร์ยาวนะ <laughs> อี พี นี้ดูเหมือนจะสั้นๆเนาะโอเคมาไปที่เคล็ดลับที่เก้ากันนะคะเป็นแบบอย่างค่ะพิจารณาว่าคุณกำลังเป็นตัวอย่างแบบไหนพ่อแม่เป็นผู้นำเด็กๆสู่โลกกว้างสิ่งที่ลูกเห็นคุณทำมีความสำคัญพอๆกับสิ่งที่พวกเขาได้ยินคุณพูด การรักษาสัญญาเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องมั่นใจว่าคุณจะสามารถทำได้สิ่งนี้จะช่วยสร้างและรักษาความไว้วางใจระหว่างคุณและลูกของคุณนะคะอืมยังอยากจะ cheer up คุณพ่อคุณแม่อีกทีค่ะเราคือคนเนาะลูกก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมคู่มือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่เคยบอกเลยว่าโบเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่คนไหนอะที่แบบ โห perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะต้องมีบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำเราก็แบบหันมาคิดว่า เออวันนั้นไม่น่าทำอย่างนี้เลยเออตอนนั้นน่าจะทำแบบนั้นดีกว่านะคะมันมีหลายเหตุการณ์เลยเนาะที่บางทีเราก็ไม่รู้มาก่อนนะคะลูกเพิ่งอายุหนึ่งขวบลูกเพิ่งเกิดลูกเพิ่งอายุสองขวบลูกเพิ่งพูดคำแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเพิ่งเอ่อโดนเพื่อนแกล้งครั้งแรก เราไม่รู้เลยว่าเราควรจะพูดแบบไหนใช่ไหมคะมันก็เหมือนกับว่าบางอย่างมันก็สถานการณ์เนาะมันก็อยู่ๆมันเข้ามาเราโดยที่ไม่ได้ เออเราคาดคิดไปก่อนดังนั้นแล้วการเป็นแบบอย่างอะค่ะมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่โบก็ยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะคะแล้วก็ในนี้ก็บอกแล้วว่า เอ่อสิ่งที่คุณพูดเออสิ่งที่คุณทำอะสำคัญพอๆกับสิ่งที่คุณพูดเลยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการรักษาสัญญาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณรักษาสัญญาไว้แล้วคุณก็ต้องทำให้ได้แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่า เออพยายามจะทำให้ได้แล้วมันทำไม่ได้มันมีอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนจะพูดสัญญาอะไรกับลูกไปนะคะแล้วถ้าเกิดเอ่อไม่อยากผิดสัญญากับลูก จดเลยค่ะจดลงเลยในปฏิทินใครมีแบบโต๊ะแบบกลางแบบเอ่อที่มันเป็นแบบว่าเขียนได้จดได้ก็เขียนได้จดลงไปในนั้นหรือไม่มีก็ใช้มือถือก็ได้ค่ะนะคะ Calendar อย่างเงี้ยนะคะเราก็เออ add ลงไปใน Calendar ไว้เลยเราก็ให้มันขึ้น noti เตือนล่วงหน้าไปเลยกี่วัน <laughs> กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องสัญญาสำคัญมากจริงๆนะคะพยายามรักษาสัญญาให้ได้แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะมันก็มีโอกาสโบไม่ได้หมายถึงว่ารักษาสัญญาแล้วมันต้องทำให้ได้เป๊ะๆทุกครั้งซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้มันจะแบบดีมากๆอะค่ะแต่มันก็เข้าใจว่าในบางมุมบางครั้งมันก็ อาจจะมีความจำเป็นบางอย่างทำให้ไม่สามารถทำได้นะคะเนี่ยเราก็จะต้องไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เอ่อไม่รักษาสัญญาซะงั้นมันก็จะต้องเกิดการเอ่อพูดคุยถูกไหมคะว่าเอ่อคุณแม่คุณพ่อเสียใจจริงๆเลยแบบ อยากทำสิ่งนี้กับลูกมากๆเลย แต่ว่าขออนุญาต เลื่อนวันออกไปได้ไหม ขออนุญาตเป็นอย่างนี้ได้ไหม เพราะว่าความจำเป็นตรงนี้คืออะไรนะคะเนาะ อืม โบคิดว่าเด็กๆก็คงเสียใจแหละ <laughs> แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่คุยกับเขานะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนผิดสัญญาไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ความไว้ใจระหว่างคุณกับลูกของคุณเนี่ยมันก็ลดลงด้วย โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันทำไม่ได้ไม่เป็นไรคุยล่วงหน้า แต่อย่าให้ลูกเผชิญกับความที่คุณทอดทิ้งเขาอะกับสัญญาที่คุณให้ไว้ นั่นจะดีที่สุดนะคะ เนาะ พูดคุยกันดีกว่า เขาบอกว่าจำไว้ว่าการเป็นผู้นำด้วยความเมตตาและความรักเป็นหนทางเสมอในการสร้างสายสัมพันธ์และการสื่อสารกับลูกของคุณค่ะ เมตตาและให้ความรักนะคะ เมตตากับใจเด็กๆด้วยนะ เหมือนในข้อรักษาสัญญาเลยค่ะ ถ้าทำไม่ได้ เอ่อ ก็ต้องพูดคุยว่าเพราะเหตุใดเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้อยู่เรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ลูกก็จะผิดหวังได้เนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็จบแล้วค่ะกับ เก้า เคล็ดลับนี้นั่นเองนะคะ วิธีสื่อสารกับลูกและกระชับความสัมพันธ์ด้วยคำพูดและการกระทำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เข้ามาฟังเข้ามาชมนะคะ ใน episode ใด episode หนึ่งก็ตามหรือฟังกันมาเรื่อยๆ ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลย ความฝันของโบก็คือการสร้าง community เอ่อ community ในการสื่อสารการ เอ่อ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เป้าหมายก็คืออยากให้ทุกคนได้เข้าใจเด็กๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่พวกเขาจะได้ เอ่อ รู้สึกได้รับความเข้าใจ ได้รับการได้ยิน ได้รับการมองเห็นนะคะ จากคนที่เขารักนั่นเองค่ะ เพื่อสนับสนุนเขาให้โตขึ้นไปอย่างเป็นคนเต็มคนมากยิ่งขึ้นเลยเนาะ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ถ้ายังไงก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ Parents Playground วันนี้ก็ บาย